โอ้ สวยงาม สวยงาม เห็ดหน้าแร่ สวยจัดๆ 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 สาธุ สวยจัดๆ สาธุ จะมีเห็ดอะไรไหมเนาะนี่ ไม่ได้มา 1 วัน ไม่ได้มา 1 วัน จะมีเห็ดอะไรไหมเนาะ อุ๊ย ท่านผู้ชม โอ้ เห็ดปุ่งจ้า ตูมๆ โอ้ เห็ดปุ่ง เห็ดปุ่งจ้า ตูมๆ กำลังจะออกจ้า โอ้ ตูมๆ เลย ตูมๆ เลย ตูมๆ น่ารัก จุ๋มจิ๋ม จุ๋มจิ๋ม มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้เห็ดถ้วย อันนี้เห็ดถ้วยนะครับ เห็ดถ้วย มีเห็ดน้ำหมากนะครับนะ มีเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากหนึ่งดอก อันนี้มีเห็ดน้ำหมาก เห็นแวบๆ เออ เห็ดน้ำหมาก อ๋อ แก่แล้ว ไม่ไหวแล้วจ้า โอ้ เห็ดมะอึนะครับนะ เห็ดฟักทอง โอ้ สวยงามมากเลย สวยงาม สวยงาม เห็ดมะอึ สวยงามมาก อือหือ อือหือ โอ้ ดอกโตๆ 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 เห็ดฟักทองด้วยครับเด้อ โอ้ เห็ดอะไรไม่รู้ อุ๊ย อะไรแวบๆ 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 โอ้ เห็ดหน้าหมองจ้า เห็ดหน้าหมอง เห็ดหน้าหมองออกแล้ว โอ้ เห็ดหน้าหมองออกแล้ว สวยๆ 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 ตอนนี้เห็ดกำลังออก เริ่มออกใหม่แล้วนะครับ หลังจากหยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็ดหยุดออก ตอนนี้ก็เริ่มมีเห็ดออกแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีเห็ดออกแล้ว โอ้ โอ้ เห็ดแดงแก่ เห็ดแดงแก่แก่ครับ เห็ดแดงแก่แก่ ตรงนี้มีไหมเนาะ ตรงนี้มีไหมเนาะ อ๋อ เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อยเด้อครับเด้อ โอ้ย ไม่ไหวครับ เละ ถ้าใส่ถุงก็เละครับ เห็ดแดงน้อย นี่ขี้ไก่เดือนนะครับเด้อ เห็ดขี้ไก่เดือน คล้ายๆ เห็ดขี้ละโงก ก็เป็นละโงกชนิดหนึ่ง แต่เขาไม่นิยมกินนะครับผม บางแห่งก็กินนะ แต่ผมไม่กิน หินสวยนะครับ อุ้ย มีเห็ดด้วย อุ้ย มีเห็ดด้วยท่านผู้ชม มีเห็ดด้วยนี่ โอ้ มีเห็ดออกด้วยนะ มีเห็ดออกด้วย เห็ดแดงน้อย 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 เห็ดอะไรเอ่ย อ๋อ เห็ดขาวดิน ขาวดินตูมๆ ขาวดินนะครับ ขาวดินกำลังออกนะครับ อ้าว ปุ่งแดงตรงนี้แก่แล้ว ไม่ได้มาวันเดียว แก่แล้ว ปุ่งแดง ปุ่งแดงแก่แล้ว หินสวยนะครับ หินสวยสวย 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 เดินตามทางนะครับ เดินตามทาง โอ้ สวยงามมากเลย ดอกโตโต อุ้ย สวยงามมากเลย ดอกโตโต เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดน้ำหมาก เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ย เห็ดขาวแก่แล้ว เห็ดขาวแก่แล้ว แดงน้อย เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อย โอ้ เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อย เห็ดแดงน้อยจ้า เห็ดแดงน้อยออก เห็ดแดงน้อยจ้า เห็ดแดงน้อยออก โอ้โห เห็ดฟักทองครับ เห็ดฟักทองหรือเห็ดมันปูนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับผม เห็ดฟักทอง เห็ดมันปูนะครับ โอ้โห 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 โอ้ ดอกใหญ่มากผู้ชม เห็ดผึ้ง ไอ้นั่น เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหางนกยูงครับ ดอกใหญ่มากเลยท่านผู้ชม เห็ดผึ้งหางนกยูง ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาสำรวจภูนะครับ ตอนนี้ก็เห็ดกำลังจะออกรอบใหม่นะครับ พวกเห็ดหน้าแร่หน้าหมอง เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าหมอง เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดฟักทองกำลังออกนะครับผม ส่วนเห็ดอื่นนี่ยังนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็มีเห็ดที่เรากินไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ออกเยอะอยู่นะครับผม วันนี้ก็มาเดินภูเขาอีกวันหนึ่งนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจที่คอยซัพพอร์ต อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ